พี่น้อง สังเกตเบิ่งบ่ ผมข้อยคือหงอกแต่หม้องนี้ ข้อยคิดหลาย ข้อยเครียด <laughs> ทุกคน ข้อยเครียดว่าข้อยสิทำมาหากินทางใด ข้อยจั่งสิได้เงินมาใช้หนี้ โอ้ย ก็นั่งคิดนั่งขมอยู่ ถ้าข้อยคิดหลายหลายเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ปานต่อตอด สิหงอกเบิดหัวก็บ่หงอกเดะ สิได้เป็นไฮไลต์ มาหงอกแต่นี่พะนะ ประจาน ประจานความว่าข้อยแก่แล้ว ข้อยเฒ่าแล้ว บ่เป็นหยัง อายุเป็นเพียงตัวเลข แต่ต้องสู้ นั่นคือสไตล์ของยายอ้อย ค่อยค่อยคิดค่อยค่อยทำ ข้อยบ่ฟ้าวปานใดดอกพี่น้อง เพราะข้อยเคยตัดสินใจแบบฟ้าวฟ้าวรีบร้อน ข้อยก็เคยพลาดมาหลายเที่ยวแล้ว ข้อยก็เลยคิด คิดหลายหลาย คิดเยอะเยอะ